ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 3 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงเมื่อเวียดนามตีข่าวว่าไทยใช้วิกฤตเป็นโอกาสในการคว้าตัวจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลมาร่วมทีมในครั้งนี้โดยสื่อเวียดนามกำลังจับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิที่กำลังจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสหลังจากที่แพทริกกุนสตาฟสันกองหน้าตัวหลักคนสำคัญของทีมได้รับอาการบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาวแทบจะปิดเทอมในปีนี้แต่วิกฤตในครั้งนี้กลับกลายมาเป็นโอกาสของทีมชาติไทยหลังมีการรายงานข่าวว่าจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลกองหน้าดาวรุ่งที่เคยขึ้นชื่อเป็นดาวซันโวตัวท็อปของทีมเยาวชนสโมสรเชลซีเตรียมเข้ามาเสริมแนวรุกให้กับทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับเอเชียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวจากสื่อเวียดนามระบุว่าจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลในวัย 21 ปีเป็นนักเตะเชื้อสายอังกฤษไทยปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่กับทางด้านของแอตเลติโกซานเบโรเกโนสโมสรในลีกดิวิชั่น 3 ของสเปนก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่กับเชลซีและก็สร้างชื่อจากการเป็นนักเตะเชลซี U18 ปีคนแรกที่ทำได้ 4 ประตูในเกมเดียวในศึก FA Youth Cup ที่พบกับทางด้านของบานทรีโดยเจ้าตัวนั้นเริ่มต้นอาชีพตำแหน่งกองกลางก่อนจะถูกปรับมา รับบทบาทเป็นกองหน้าส่งผลให้ศักยภาพในการทำประตูของเขานั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนการมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมชาติไทยถือเป็นก้าวสำคัญของการแสดงความสามารถบนเวทีฟุตบอลระดับเอเชียในครั้งนี้แม้ว่าปัจจุบันจะลงเล่นในลีกระดับล่างของสเปนแต่หลายฝ่ายเชื่อว่าการดึงตัว สุนทรัพย์เบลมาร่วมทีมชาติไทยเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมต้องการเสริมแนวรุกหลังจากที่กุนสตาฟสันไม่สามารถจะลงสนามได้ที่สำคัญทางด้านของทางฝั่งสุนทรัพย์เบลเองนั้นเคยแสดงความต้องการที่จะรับใช้ทีมชาติไทยมาแล้วซึ่งก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยเองนั้นต่างจับตามองว่าเขาจะสามารถเป็นกำลังหลักให้กับทางของฝั่งทีมชาติไทยในครั้งนี้ได้หรือไม่อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับความคาดหวังสูงแต่ว่าเจ้าตัวจำเป็นจะต้องพิสูจน์ฝีเท้าให้ได้เห็นในระดับนานาชาติโดยการแข่งขันอาเซียนคัพรอบคัดเลือกที่กำลังจะมาถึงอาจจะเป็นเวทีสำคัญให้กับเขาได้แสดงศักยภาพและก็ยกระดับอาชีพของตัวของเขาเองต่อไปในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะ2ช่องทางการถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีประเดิมนัดแรกในช่วงของค่ำคืนนี้โดยงานนี้ช่อง2ช่องทางนะครับผมเตรียมถ่ายทอดสดคือถ่ายทอดสดจากช่องทีสปอร์ต7และก็ YouTube ช้างศึกโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภเตรียมที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายนสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีอยู่กรุ๊ป A ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียที่เป็นเจ้าภาพอุซเบกิสถานและก็จีนโดยทีมชาติไทย U17 ปีพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานวันที่ 3 เมษายนเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณโอคาสเตเดียมประเทศซาอุดิอาระเบียถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 และก็ YouTube ช้างศึกโดยจะคัดเอาทั้งหมด 8 ทีมจาก 16 ทีมไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก U17 ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 5 ถึง 27 นะฮะพฤศจิกายนในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องสู้กันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดใจยอมรับตรงๆเมื่อโค้ชอุซเบกิสถานได้พูดถึงทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกนะเมื่อความเคลื่อนไหวก่อนเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีพบทีมชาติอุซเบกิสถาน U17 ปีประเดิมนัดแรกในการแข่งขันศึกฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในวันที่ 3 เมษายนนี้โดยจะคัดเอาทั้งหมด 8 ทีมจากทั้งหมด 16 ทีมไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก U17 ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 5 ถึง 27 พฤศจิกายนล่าสุดนั้นทางด้านของอิสรัม อิสมานีบรอฟหัวหน้าโค้ชชาวอุซเบกิสถาน U17 ปีที่มีอายุน้อยที่สุดของบรรดาชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน U17 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้พูดเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีบอกว่าได้วิเคราะห์รูปแบบการเล่นของไทยโดยละเอียดแล้วเป็นทีมที่มีทักษะทางเทคนิคที่แข็งแกร่งและก็สามารถเล่นได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะจุดแข็งความสามารถในการเปลี่ยนเกมไปสู่การโจมตีอย่างรวดเร็วทำให้อีกฝ่ายนั้นเสียความสงบผ่านการส่งบอลที่แม่นยำในพื้นที่จำกัดในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งฟุตบอลเยาวชนของไทยเองนั้นกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปีพวกเขาเป็นทีมที่มีทักษะทางเทคนิคที่แข็งแกร่งและก็สามารถเล่นได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะจุดแข็งหนึ่งนะฮะของพวกเขาก็คือความสามารถในการเปลี่ยนเกมไปสู่การโจมตีอย่างรวดเร็วและทำให้อีกฝ่ายเสียความสงบผ่านการส่งบอลที่แม่นยำในพื้นที่จำกัดดังนั้นเราจะพยายามหยุดการเล่นของประสานงานพวกเขาและก็หาประโยชน์ผ่านนรกของเราในระหว่างการเตรียมตัวเราได้วิเคราะห์รูปแบบการเล่นและก็แผนการทางยุทธวิธีของทีมไทยอย่างละเอียดแล้วผมคิดว่าเรานั้นมีโอกาสเพียงพอที่จะทำผลงานที่ดีต่อสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งในครั้งนี้อีกครั้งก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าทางด้านของฝั่ง อุซเบกิสถานบอกว่าเขาวิเคราะห์เกมของไทยนะฮะตีแตกออกหมดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุดช็อกเลยนะเมื่อซาอุดิอาระเบียแจ้งข่าวร้ายไทยก่อนจะประเดิมกับเอเชียโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีนะฮะภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภเตรียมที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายน โดยทีมชาติไทย U17 ปีอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทางด้านของซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถานและก็จีน โดยจะคัดเอาทั้งหมด 8 ทีมจากทั้งหมด 16 ทีม ไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก U17 ปีที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 5 ถึง 27 พฤศจิกายน ล่าสุดนั้นกลายเป็นข่าวร้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีเจองานยากซะแล้ว เมื่อซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพจัดการแข่งขัน แจ้งถึงทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันศึกฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในครั้งนี้ จะไม่มีการนำ VAR มาใช้ในการตัดสินในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งนั่นเป็นข่าวร้ายของทีมชาติไทยทำเอาไทยจะเจองานยากอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในการเผชิญหน้ากับทางด้านของเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย วันที่ 7 เมษายน ณ ทางด้านของคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียม ประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่อย่างไรก็ตาม VAR เองจะมีการนำมาใช้ในรอบน็อกเอาท์เป็นต้นไปในครั้งนี้ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทย U17 ปี วันนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทางด้านของฟูโตชิอิเคดะกระตุ้นชบาแก้ว งัดศักยภาพออกมาลุยทางด้านของศึกที่จีนในครั้งนี้ โดยงานนี้กุนซือชบาแก้วกระตุ้นนักเตะทำให้เต็มที่ก่อนจะสู้ศึก CFA International ยงชุน 2025 ที่จีน โดยทางด้านของฝั่งฟูโตชิอิเคดะนำทัพ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยออกเดินทางไปยังเมืองฉงชิ่งของประเทศจีนเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้เพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขัน CFA ทีม China International Women Football Championship ยงชุน 2025 ระหว่างวันที่ 3-9 เมษายน โดยฟูโตชิอิเคดะได้เปิดเผยถึงการเดินทางไปทำศึกในครั้งนี้ บอกว่าหลังจากที่เรากลับมาจากทัวร์นาเมนต์ที่ดูไบ ผมได้มีการไปดูเกมในไทยวีเมนลีกมาพอสมควร และแคมป์ครั้งนี้ก็ได้เก็บตัวที่สถานที่ใหม่ด้วยก็คือใจฟ้าอะคาเดมี่ซึ่งมีฟอร์มการเล่นที่ดีทำให้เราได้ซ้อมเพื่อที่จะเพิ่มมาตรฐานในการเล่นของนักเตะ ทีมชุดนี้มีการเปลี่ยนนักเตะเข้าออกอยู่หลายคนรวมถึงการดึงผู้เล่นจาก U20 ปีมาด้วย ซึ่งผมเองก็ได้ไม่ได้สนใจในเรื่องของอายุ หากใครสามารถช่วยทีมได้จะมีโอกาสเข้ามาทั้งหมดในครั้งนี้อยู่แล้ว ผมมองว่าผู้เล่นที่สามารถช่วยทีมชาติไทยได้ ไม่ว่าจะเล่นในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ทุกคนก็มีโอกาสจะเข้ามาเสมอ การที่เรามีโปรเจกต์จากทางสมาคม ในการดึงนักเตะลูกครึ่งเข้ามา ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก และก็มีประโยชน์มาก ผู้เล่นลูกครึ่งทุกคนซ้อมได้อย่างเต็มที่ และก็สามารถแสดงศักยภาพออกมาให้ดีได้กับสตาฟโค้ชที่ได้เห็น ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ดีของทีม ครั้งนี้ถือเป็นแคมป์ที่ 3 ของเราทำให้ผู้เล่นหลายคนนั้นมีความเข้าใจในเกม และก็วิธีการเล่น รวมไปถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองในสนามได้ดี อยากจะให้ทุกคนนั้นนำศักยภาพของตนเองที่มีอยู่แสดงออกมาให้หมดนะฮะรายการนี้เราจะเจอกับทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่เคยเจอมาซึ่งเป็นทีมจากทวีปแอฟริกาอย่างแซมเบียจึงอยากที่จะให้นักเตะทำเต็มที่ที่สุดในครั้งนี้ในการแข่งขันที่จีนผมอยากจะให้เห็นพัฒนาการของทีมก่อนที่จะถึงรายการสำคัญอย่างเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งเราเองนั้นจะมีแคมป์อีกหนึ่งแคมป์ดังนั้นอยากจะให้ทีมพัฒนาต่อยอดไปในทุกๆแคมป์จนถึงเอเชียนคัพส่วนซีเกมยังเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างไกลจากตอนนี้ผมอยากจะโฟกัสไปที่ทัวร์นาเมนต์ AFC ก่อนเพื่อผลงานที่ดีของเราอิเคดะคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 3 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ